สุมาลีบอกได้เลยนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ เรากินอะไรเราก็ให้เขากินไอ้นั้น โดยเฉพาะ สับปะรด แล้วก็อะไรอีก มะเขือเทศ องุ่น อะไรที่ออกเปรี้ยวๆเนี่ย กุหลาบเขาชอบนะคะ เนี่ยดูที่โคนต้นนะสุมาลีมีอะไร สุมาลีกินอะไรเขาก็จะได้กินด้วยเห็นไหมคะ สุมาลีกินอะไรเขาก็จะกินด้วย นะคะ เห็นไหมคะที่โคนต้นมีทุกอย่างเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สุมาลีขอทำคลิปปลูกกุหลาบสักหนึ่งคลิปนะคะ ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วกุหลาบเนี่ย สุมาลีบอกได้เลยนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ สุมาลีเป็นคนที่ก็ชอบทุกเรื่องค่ะ กุหลาบนี่ก็ชอบปลูกนะคะ ปลูกกุหลาบนี่ไม่ยากเลยสำหรับสุมาลีนะคะ ปลูกได้ดั่งใจเลยนะคะเนี่ย ปลูกได้ดั่งใจ แต่ละต้นเนี่ยเลี้ยงกันไปหลายปีนะคะ กว่าเขาจะแก่ตายนะคะ เขาแก่ตายสุมาลีก็ซื้อต้นใหม่มา เขาแก่ตายก็คือแก่ตามสังขารนะคะ แก่ตายก็คือต้นใหญ่โตแล้วก็กิ่งแห้ง นะคะ ก็นั่นเรียกว่าแก่ตายก็คือให้ดอกให้ผลนั้น เกินคุ้มแล้วค่ะ เป็นปีๆแล้วถ้าเขาจะ สิ้นอายุไขก็ถือว่าเขาสิ้นอายุไขนะคะ เนี่ยค่ะ วันก่อนก็ซื้อมาหนึ่งต้นขาวแล้วก็ชมพูแดง
สุมาลี สรรหากุหลาบสีนี้มาปลูกตลอดเลยนะคะ พอเวลาต้นเก่าของเขาเนี่ย เวลาที่เราปลูกมา3 ปีประมาณนั้นเนี่ย เขาก็จะไม่โตอีกแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันแห้งมันแกลนแล้ว หรือมันเหลือกิ่งน้อยสุมาลีเจอก็จะซื้อมาปลูก ถ้าเราไปเจอเขา ร้านต้นไม้เขาเอามาขายเราก็จะซื้อนะคะ ต้นนี้นะคะ 140 บาทนะคะ อยู่กับเราก็ประมาณ4 ปีนะคะ 3-4
ก็ ไปอยู่ในกระถางแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มดินให้เขานะ ดินพวกนี้ก็เป็นดิน ที่ไปเอามาจาก กระถางต้นใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเราจะมีพวกไข่พวกเศษวัชพืชที่เรา หมักเอาไว้อะไปขอแบ่งกันเอาดินใหม่ไปให้ต้นนู้นแล้วก็เอาดินเก่าที่ ย่อยสลายแล้วมาใส่ให้กุหลาบ อย่างที่บอกกุหลาบเนี่ยเขาชอบนะคะ เปลือกสับปะรด แล้วก็ มะเขือเทศเนี่ยถ้ามีนะคะ ก็มาโปะโปะไว้ให้เขาค่ะ เขาจะออกดอกเองเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่านิสัยของเขาจะชอบเปรี้ยวๆนะคะ สับปะรดกับ มะเขือเทศเนี่ยกุหลาบชอบมากเลยนะคะ แล้วถ้ามีเปลือกไข่อะไรเราก็มาบี้บี้โรยไว้ในนี้ค่ะ คุกๆกับดินเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ปลูกไว้ ต้นนี้จะไว้ในรั้วแล้วนะคะ ต้นนี้จะไว้ในรั้วแล้วนะคะเนี่ยแต่เวลาที่เขาดินยุบเราค่อยเติมส่วนใหญ่เราจะได้ดินเพิ่มมาจากพวก ปุ๋ยที่เราไปเติมนี่แหละค่ะพวกเปลือกไข่พวก สับปะรดมะเขือเทศนี่แหละค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำเลยนะคะเนี่ย
เห็นสีนะคะตอนแรกจะออกเป็นสีเหลืองก่อนนะคะ สีเหลืองแล้วเดี๋ยวก็ เนี่ยพอแย้มก็จะออกเป็นสีขาวอมชมพูแล้วก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็เข้มอีกนะคะไม่ได้เข้มแค่นี้นะคะ
ตอนนี้ ดอกเขาโรยแล้วแล้วเขาก็แตกยอดใหม่แล้วแต่ละยอดจะมีดอกนะคะเนี่ยแล้วเรามาดูนะคะโคนต้นสุมาลีเลี้ยงอะไรให้กับเขาเนี่ยค่ะอาหารกุหลาบนะคะกุหลาบเขาไม่ต้องการอะไรหรอกเขาต้องการผลไม้เปรี้ยวๆนะคะพวกสับปะรดพวก องุ่นเปรี้ยวๆพวกมะเขือเทศเนี่ยเขาชอบมากเลย เขาชอบ ปุ๋ยที่เป็นพวกผลไม้นะคะเนี่ย เปลือกมะม่วงเอยโดยเฉพาะ มะเขือเทศนี่ชอบสับปะรดนี่เขาชอบมากเลยนะคะ
สับปะรดเปลือกสับปะรด มะเขือเทศเนี่ย ชอบที่สุดเลยเนี่ยสับปะรดกับมะเขือเทศนะคะเปลือกสับปะรดเนี่ยปอกเสร็จก็เอาไปโปะโคนต้นเนี่ยค่ะ กุหลาบชอบมากเลยนะคะ
อย่างวันนี้สุมาลีกินมะม่วง สุมาลีก็เอาเปลือกมะม่วงมาใส่ให้เขาค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ย ก็เทไว้ที่โคนต้นเนี่ยนะคะเห็นไหมคะต้นเขาสมบูรณ์มากเลยค่ะ ต้นเขาใหญ่มากเห็นไหมคะเนี่ย กิ่งเขาใหญ่มากเลยอะเวลาเราซื้อเห็นไหมคะรู้สึกเขาจะเป็นการทาบกิ่งหรือยังไงของเขาเนี่ยค่ะหรือติดตาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ต้นเขาจะ ตอนแรกๆมาเขาก็จะมีต้นไม่ใหญ่เท่านี้นะคะพอเราเลี้ยงแล้วต้นเขาจะใหญ่มากเลยเห็นไหมคะเนี่ยเรากินอะไรเขาก็กินด้วยเห็นไหมเปลือกไข่ มะม่วง สับปะรด เขากินเหมือนเราเลยเขาชอบกินผลไม้นะคะ เขาชอบกินทั้งมะปรางมีทั้งสับปะรดมีทั้งไข่มีทั้ง องุ่นมีทั้งมะเขือเทศ นี่ที่อ้างอิงไปเนี่ยคือที่เขาชอบวันนี้จะมีต้นอะไรบ้างจำปี ชมนาท เนี่ยค่ะกุหลาบเนี่ยนะคะ สุมาลีก็จะปลูกจนกว่าต้นเขาจะแก่ตายนะก็หลายปีอยู่นะคะกว่าเขาจะสิ้นอายุไขเนี่ยสิ้นอายุไขก็คือตรงเนี้ยค่ะแห้งไปเองเลยนะคะเนี่ย ต้นเขาแข็งแรงมากนะเราซื้อเข้ามา150 บาท อยู่ได้หลายปีนะคะ เนี่ยอยู่สูงเลยต้องแหงนมองฟ้าค่ะกิ่งไหนที่เขาแห้งๆดอกแห้งๆเราก็ตัดทิ้งนะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวไปตัดยอดเขา โอ้ยตัดมือเดียว ตัดมือเดียวเนี่ยตัดมือเดียวนี่ ตัดตรงนี้ อุ้ยมีกิ่งแดงไหม อ๋อตัดเลย ริบโอเคตรงนั้นอีก ดอกใหม่เขาขึ้นมาแล้ว เนี่ยค่ะ สวยจริงๆนะคะเนี่ย นี่ถ้าได้ขึ้นเอาเก้าอี้ตะปีนขึ้นไปถ่ายนะตอนนี้ตะปีนเก้าอี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ลมแรงด้วยสูงเกือบ2 เมตรนะคะเนี่ย ความสูง ปลูกบนราวตากผ้า เนี่ยค่ะ ถ่ายให้เห็นนะคะว่า ปลูกกุหลาบปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายเลยง่ายได้ดั่งใจสุมาลีปลูกไม่ยากเลยเมื่อก่อนว่าปลูกกุหลาบยากเดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้วค่ะปลูกสูงเกินนะคะ ปลูกสูงเกินก็เลยต้องปีนขึ้นมาถ่ายนะคะปลูกกุหลาบนี่ปลูกไม่ยากนะคะ เรากินอะไรเราก็ให้เขากินไอ้นั้น เรากินสับปะรดเราก็ให้เขากินสับปะรด เรากินมะเขือเทศเขาก็กินมะเขือเทศ เรากินส้มเขาก็กินส้มเรากินองุ่นเขาก็กินองุ่นนะคะ โดยเฉพาะมะเขือเทศกับสับปะรดเนี่ยกุหลาบเขาชอบกินมากเลยนะคะ เรากินอะไรเขากินไอ้นั่นนะคะเขาจะให้ดอกเราตลอดทั้งปีเลยนะคะ วันนี้ปีนมาแล้วก็ตัดกิ่งซะ เวลาที่เขาดอกแห้งๆเราก็ตัดทิ้ง นะคะตัดทิ้งไปเลย ตรงไหนอีก โอ้ตรงนั้นไกลเกินคงไม่ไปตัด เดี๋ยวจะต้องไปทำงานเดี๋ยวตกอุบัติเหตุ นะคะ วันนี้ใกล้วันวาเลนไทน์ก็เลยมา ทำคลิปกุหลาบสักคลิปนึงนะคะ
นะคะกุหลาบสุมาลีตอนกลางคืนก็สวยนะคะเนี่ยกลางวันเราจะถ่ายไม่ชัดนะคะ พอกลางวันเนี่ยเราถ่ายไม่ชัดเลยเพราะเราปลูกสูง แต่ถ้าตอนกลางคืนนี่สวยเลยนะคะเนี่ยกลางวันเราจะถ่ายไม่ชัดนะคะ เพราะเราย้อนขึ้นไปบนฟ้าแต่พอตอนกลางคืนสุมาลีมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย
ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะคะขอบพระคุณผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งใจให้สุมาลีทั้งผู้ติดตามและผู้รับชมที่ทำให้สุมาลีได้วิวแสนกว่าวิวแล้วนะคะจากการเป็นยูทูบเบอร์นะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้ชมนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะขอให้ผู้ชมทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆนะคะสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนค่ะสวัสดีนะคะ